สวัสดีพี่น้อง มา มา มื้อนี้ยายติ๋วสิมาเก็บเห็ดเป็นเทื่อที่เท่าใดก็มานำกันพี่น้อง เพราะว่ายายติ๋วน่ะอยู่บ่ได้มื้อคืนแล้วก็นอนบ่หลับ มา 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 มานำกัน ว้าย ลูกมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พาพี่พาน้องเพิ่นมาเบิ่งแน่นี่ ยายติ๋วเก็บ ว้าย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อันบานจังซี่ยายติ๋วบ่เอาเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งดอกบานดู มาบ่ทันพี่น้อง เห็ดอีหยังมากระดักกระดอแท้ อันนี้ยายติ๋วก็สิเอาแต่ดอกจุ่มๆ เด้อพี่น้อง อันข้างใต้บ่เอา ยายติ๋วสิ โอ้ย มันติดกันพี่น้อง อันแต่ว่าขาใหญ่ใหญ่ บ่ พี่น้องขาเพิ่นงามงาม แต่ว่าดอก ยายติ๋วสิบ่เอาเด้อพี่น้อง มา มา มานำกัน เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ย จังใดบัดนี้ เอา เอา เบิ่งยายติ๋วสิวางไว้สักก่อนเด้อพี่น้อง มาพี่อีกลูก มา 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 มา
นี่ไงหม่าม้าไม่เอาเหรอคะ
เอาอยู่ มาเบิ่งอันนี้ให้แม่ดูเนี่ย จังใด เบิ่ง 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 ปาด เบิ่งดูพี่น้อง ไว้ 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 อันยายติ๋วสิเอาแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้องมื้อนี้ ดอกบานยายติ๋วสิบ่เอาเด้อมื้อนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง อันนี้ ปาด ขาแข็งๆ เอาซะดอกเว้ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งยายติ๋วสิเอามาวางไว้นี่ ทำมาตัดขาซอยยายติ๋วเด้อพี่น้อง มา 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 เฮ้ย พ่ออีกหนึ่งลูก จอย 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 พี่น้อง เห็ดจังได๋มาออกคักออกแน่แท้ เบิ่งดู เบิ่งดู แต่ว่ารุ่นนี้ยายติ๋วสิบ่เอาพี่น้อง ขาแข็งแข็ง ผู้ใดอยากได้ มาเก็บนำยายติ๋วเด้อ อันรุ่นนี้ยายติ๋วว่าบ่เอาพี่น้อง หลายคักหลายแน่ มาสิเอาแต่ดอกจุ่มๆ เด้พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง กระเพิงกระแข็งแล้ว แต่ว่าขาดีดี มีแต่ขาแข็งๆ ยายติ๋วสิบ่เอาพี่น้อง โอ้ย มาช้าโพด มาเก็บนำกัน มาเก็บนำกันบัดนี้ โอ้ย ตรงนี้ก็ขาแข็งๆ สิเอาขา บ่เอา สวยเลือกได้วันนี้ สวยเลือกได้ลูก
อันนี้แม่ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่ลูก อันซุ่มแม่บ่เอานะ
อันนี้แม่ไม่เอาค่ะ
โอ้ย นี่ก็เฒ่าโพด บ่เอาแล้ว เห็ดบ่อึดบ่อยาก มาเด้อพี่น้องเอ้ยขาเน่าขาเน่าเน่ากับปาดออก ผู้ใดอยากได้นำยายติ๋วผู้ใดอยากกินมาเด้อพี่น้อง อันดอกบานว้าวเสียดายหลายพี่น้อง บานแล้วก็บ่เอา โอ้เขาสิเอาแต่ดอกจุ่มๆประมาณนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาเอาซ่อนคักแท้พี่น้อง นี่แม่อยากได้แต่ซ้ำนี่ล่ะลูก
จ้า
เสียดายบ่ดอกบานลูก
ก็เสียดายละเนาะ
ไปไป
มีจักตอนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
โอ้ยจักดอกกระสร้างแม่บ่มีดอกลูก
เสียดาย
ไปย่างหาเบิ่งอีกย่างหาเบิ่งอีก มันต้องมีล่ะมันต้องมี เอาเชือกกระต่ายลูก
เข้ามา อันนี้แม่ก็ไม่เอานะคะวันนี้
ได้แม่มาสิเอาขามันโอ้ย
ไหนรอเออก่อน
โอ้ยมันแก่เกินลูก เยอะมาก
ใช่
ดูสิลูกเยอะมากเลย
ว้าว
เออแต่มันโอ้ยพี่น้องมาบ่ทันเดี๋ยวเบิ่งขาเพิ่นดีดีเด้นี่พี่น้องเฮ็ดจิ๋วก็สิบ่ได้จักขาติเบิ่ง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 ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งในลูกจังได๋มาคักแท้พี่น้องเต็มอยู่เดี๋ยวสิหาเอาแต่ดอก
โอ้นี่ไงอันสวย
เดี๋ยวสิหาแต่ดอกจุ่มๆ
ๆ นี่ไง
พุ่นน่ะเต็มทางพุ่นก็มีลูก
น้อง
เอาแต่ดอกจุ่มๆเด้อดอก
อุ้ย
บาน
แต่ว่า
ดอกบานบ่เอา
นางสุกกินละ มามาเบิ้ง เอาป่ะจ้ะ
โอ้ยเฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ยนี่สิเอาแต่ถ่านขาวๆสิเอา
อ่ะ
เอาประมาณนี้ล่ะว่าสิบ่เอาพี่น้องเอ้ยลูกก็เจ็บมาก
โอ้ยเสียดายน้อง ใหญ่เรานะคะ
หลายคักบ่ลูก
หลายค่ะจ้า ไหนเห็นอะไรบ้าง
โอ้ย
อู้นี่ไง
เออเอาแต่ดอกจุ่มๆเด้อลูกดอกบานอย่าเอาเด้อ อันแต่ซ้ำนี่แม่ก็ว่ามันบานอยู่นี่ โอ้ย เออ ขาของสันเอา โอ้โหขาเน่า ขาเน่า
แม่เห็นเห็ดอีกแล้วนะคะ ครอบครัวหนึ่ง
โอ้ ยมาเบิ่งซอยแม่นี่ลูกเขามาเบิ่ง
จ้ารอก่อนแป๊บเดียว อยู่นี้ก็เห็น
มาบ่ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยลูกมาเบิ่งมาเบิ่ง
เต็มเลยค่ะเห็ด แม่เห็นอีกแล้วค่ะ
มาเบิ่งดูนี่มาเบิ่ง
อยู่ไหนจ้า
เบิ่งดูลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้มัน อย่าเผาไทยด้วยอย่าเผาอันนี้ด้วยแม่เออไทยให้พี่น้องมึงก่อน
โอ้ยถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งพุ่นน่ะ
ไหนคะ
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู อันนี้กันอันเฒ่าแน่แล้วแต่ว่ากะเจ็บเพิ่น เฮ้ยพี่น้องหน่วยนี่เอง อันก็บ่งามปานใด เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นก้มเอาเลยเด้ เพิ่นน่ะลูกโอ้ยขาอีหยังมาโพดโพบักโม่บักแตงคักแท้ เบิ่งดู มันเฒ่าเด้เบิ่งเบิ่งดอกนี่ เฮ้ยเอาบ่นอ เอาบ่นอบ่เอาดอก <laughs> ว่าเอาแม่พี่น้องดอกใหญ่บ่เอา ก็สิตัดขาที่พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ปาดจังสี่โลดไผบอกมันอยากหลายโพด
<laughs>
โอ้ยเอวันหน้าเอ้ยออกไปเนาะเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดออกแล้วล่ะว่าแต่ว่าสู่โคกยายติ๋วได้บ่เนาะ เมื่อคืนยายติ๋วนอนก็บ่หลับ เบิ่ง
อยากมาเก็บเห็ดติแม่
เมื่อวานมันออกก็ออกเป็นหมู่เป็นพวกคักโพดมีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ก็เฒ่าเต็มอยู่ ปีหน้าพาแม่มาในเด้อลูก
จ้า
อันดอกนั้นบ่เอาเด้อลูกนั่นน่ะ
เอามาว่าปล่อยน้องไว้คนเดียวเหรอ
จ้า จะอุบาทไว้
Warte auf mich. โอ้ว้าว นี่นะคะ ดู ครอบครัวนึงเลย
โอ้ยหลายคักหลายคักว่าเป็นตาทายดอกลูก
เยอะมาก
หลายคัก
ไหนมามาเห็นตรงไหนอีก
พุ่นน่ะทางพุ่นเต็มอยู่ลูก
เจ๊ จ้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแม่เก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยว
จ้า เดี๋ยวพาพี่น้องเราไปเบิ่งก่อนเด้อ นี่ไง เห็นไหมคะ เยอะเต็มไปหมด ซะ นี่ดอกเล็กอย่างนี้แม่ชอบ อันนี้ ดอกนี้แม่คงไม่เอา พวกนี้แม่คงไม่เอานะคะ เพราะมันบานแล้ว นี่แม่ชอบอย่างนี้ น้องตัวเล็กๆ อันนี้แม่เอา
<laughs> เบิ่งดอกนี่ อันแต่ว่ายายติ๋วบ่ได้เอาไปกินได้ดอกนี่ เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง อันนี้คือมันเฒ่าแล้วยายติ๋วบ่เอา อันนี้คือเอาสามดอกนี่พี่น้อง มันดอกใหญ่ซื่อๆ แต่ว่าเผิ้งมันก็ขาวเด้พี่น้อง นี่แหละ อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเด้อพี่น้อง แค่นี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ